รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทสตรี ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาสตรี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสร้างสังคมเสมอภาค ปราศจากการเลือกปฏิบัติ สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง ปลอดภัย
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี่แหละค่ะที่เป็นส่วนดำเนินงานขับเคลื่อนเพื่อมุ่งเน้นให้บรรลุเป้าหมายนั่นก็คือเป็นแหล่งทุนในการพัฒนาสตรีนะคะเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดความเหลื่อมล้ำและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อคุณภาพชีวิตของสตรีค่ะและวันนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งความสำเร็จของสตรีนั่นก็คือกลุ่มส่งเสริมอาชีพละครพื้นบ้านจังหวัดสมุทรสงครามค่ะจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยนะคะ
ก็ภูมิใจ ก็อยากจะให้ทุกคนนะ ระลึกถึงวัฒนธรรมของไทย ถ้ามันสูญหายไปมันก็หมดไป แต่มันก็มีมากมายนะตอนนี้คณะละครเนี่ยมีเยอะมาก แต่เราก็ยังยืนหยัดเพราะเราเป็นละครพื้นบ้านที่เก่าแก่มาก
พอมาช่วงหลังๆเนี่ยละครมันเกิดเยอะ เกิดเยอะใช่ไหมเหมือนกับพูดกันง่ายๆก็คือมันก็แย่งงานใช่ไหม คณะนู้นก็มีคณะนี้ก็มีเราก็เลยต้องพัฒนาคือปรับปรุงให้มันทันสมัยอะของเก่าเราต้องอนุรักษ์ไว้แน่นอนแต่ของใหม่เราก็ต้องพัฒนาตามกระแสเหมือนกับละครอะเราก็ต้องแทรกอะไรที่มันให้คนดูอยากดูเราอะเครื่องแต่งกายเราก็ต้องปรับปรุงให้มันอาจจะทันสมัยหน่อยก็เลยกลับมาปรึกษากับกลุ่มว่าเรากู้เงินกองทุนไหมเนี่ยเขาให้กู้วงเงินเนี่ยสองแสนนะสองแสนครึ่งดอกเบี้ยต่ำก็ได้มาสองแสนก็มาเนี่ยมาปรับปรุงเครื่องมาซ่อมเครื่องมาปักเครื่องมาซื้อเครื่องดนตรีใหม่แล้วอย่างส่วนหนึ่งอ่ะเราต้องให้กับสมาชิกคือเขาต้องไปซื้อของใช้ส่วนตัวเขาใช่ไหมก็แบ่งปันให้เขาไป ขอบคุณนะขอบคุณทางกองทุนที่ให้โอกาสกับกลุ่มเราอ่ะบางทีต้นทุนเราอ่ะคือน้อย ใช่ไหมเราได้ทุนมานี้เราก็ได้มาปรับปรุงมา มาเสริมมาสร้างของเก่าๆให้มันดีขึ้น
โอ้โห น่าภูมิใจนะคะ ถึงแม้ว่าสังคมไทยจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน ทุกอย่างรอบตัวเราเนี่ยจะเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็ทันสมัยมากขึ้น แต่ว่ากลุ่มส่งเสริมอาชีพละครพื้นบ้านเนี่ยเขาก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจที่จะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยนี้เอาไว้ และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถนำมาสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับสมาชิก และก็คนในชุมชนได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะส่วนครั้งหน้าจะไปติดตามความสำเร็จของสตรีที่ไหนต้องติดตามกันให้ได้ห้ามพลาดค่ะ